เทละสองไปเลย
ปูก็แบบ ฉ่ำๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า
พี่น้องครับ บีบมะนาวครับหอม เดี๋ยวบ้างนะ
ลูกค้าถามว่าเอ้าเบิดแล้วบ่เปิดไว้แท้ ขายดีคักเนาะจ้ะ เบียร์เลยบ่ อ๋อบ่ได้ขายดีใจอันเฮ็ดของมาหน่อยเดียว หมู่บ้านฝนตกห้ำย้านฝนเบียร์ว่า น้ำลายแตก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สุขคนครับกลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูพิเศษแห้งน้องเบียร์กับผมอยากกินใจตรงกันพี่น้องเอ้ย คำว่าใจตรงกันมีแต่เราสองคน
เป็นนะ
อ่ะบอก พี่น้องไปว่า เมนูหยังโอเค
เมนูหยัง ตำเกาเหลา ปูไข่ดองกับแซลมอนจ้า
โอ้พี่น้องเดี๋ยว
มื้อนี้สิบ่มีอัน
ครับพี่น้อง
เส้นบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า
หนาๆเลย หนาๆครับพี่น้อง พี่น้องครับก่อนจะไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม ผักกับกับซิมีพวกหลากหอมชูพี่น้องครับ
สลัด
สลัดคอดเพิ่นเอิ้นบ่าวเพิ่นพระเอิ้นสลัดคอดมะละ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นมะละบักแตง นะกะ สาหร่ายเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง
จ้ะ
ยำสาหร่ายบ่เพิ่นเอิ้นแม่นบ่
แม่นค่ะ กินแก้ม
<laughs> พี่น้องครับไปกินน้ำกันครับพี่น้องอ่ะ
มาจ้าพี่น้องจ้ากินนำกัน
ลุยเบิ่ง โอ้ยพี่น้องขาดบ่ได้เด้นี่เบิ่งนะ
ขอลองชิมแซลมอนกันนะจ้าพี่น้องจ้า
เห็นกันนะ นี่ตัวนี้มันด้วยนี่หนาๆเลย เบิ่ง บ่ได้กินโดนเด้ สองชิ้นเลยพี่น้อง ขอสองชิ้นเลยนะพี่น้องเนาะ
ช่ำๆเลย
หวานจ่วย
ไม่ได้เอาอันนั้นมา มื้อนี้มาแบบสีสันสีแดงสีส้มเลยจ้ะพี่น้องจ้า เขือเทศจ้ะ
หนัง พี่น้อง ครับ
ยอดเลย
ให้แบบ รสจัดเข้มข้นแซ่บรส
อุ้ยตีลังกา จุ่มน้ำ จุ่มน้ำช่ำๆ
วันนี้ป้าจัดให้อร่อยมากเลย
เดี๋ยวพออีก <laughs> อุ้ย <laughs> เสียงแบบกรุบเขาแบบ ลงคอเลยอ่ะ
แซ่บหลายบ่อยมันผ่านปากพี่น้องมันลงคอเลย บ่เล่นครับพี่น้อง <laughs> กินยังสิบ่
สมัครเด้อ
กินยังสิบ่ผ่านปากบ่ดิ แซ่บแซ่บ พี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อผมนี่ สาหร่ายอีสานอันนั้น
ยังเกาะ
สาหร่ายเกาหลีอันนี้สาหร่ายอีสานรวมมิตร ยอมสีเอา
มีหอดแคบหมู
อุ้ย
ดีดง
ตัวหลายๆครับ กินอย่างไรบ้างเนาะ เทละสองไปเลย
กูก็แบบ ช่ำๆเลยจ้าพี่น้องจ้า
พี่น้องครับ บีบมะนาวครับหอม
หวานนึบคือเก่า มัน นี่ขาดยังหูบ่
คนหัวใจก็มีแล้วอาหารก็แซ่บแล้ว
ข้าวสวย
โอ้ย ก็สิแม่นแล้ว
ขาดเข่าจ้ะพี่น้องจ้า บักเขือเทศ กองอยู่ข้างหลัง
มะเขือเทศนี่ พี่น้องมะเขือเทศนี่เป็นมะเขือเทศราชินีนะครับ มันจะไม่เฟือนเนาะ มันจะคล้ายผลไม้เนาะ อร่อยแซ่บครับ มะเขือเทศนี่
เจ้ากินไหนบ่เลย <laughs> มันก็ได้เบลกิน
แมน พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขาดเสียดายเด้ข้าวสวย
แม่น พี่น้องสิว่า ช่องเบียร์น่ะบ่ค่อยกินแซลมอน เพราะว่าเบียร์อยู่กาฬสินธุ์
มันหายากพี่น้องครับ
<laughs> บ่ค่อยมีจ้ะ
ขันมีขันบ่สดไผสิอยากกินเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ครับต้องเอาแบบสดๆนะพี่น้อง
แบบ เขาบ่ฮู้แหล่งนำแหละว่า เขาซื้ออยู่ไสกันนะ
บ้าน
อันนี้เห็นเอื้อยเพิ่นสั่งมาก็เลยลองสั่งมากิน
พี่น้องครับ แดดอากาศฮ้อนเด้อครับพี่น้อง ฝนบ่ตกแต่ว่าแดดฮ้อน
หน้าฮ้อนเนาะป้าป้า
ฝนตกแล้วจังสิเย็น
เอ้า สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
นั่งลงดีเลย
ลูกชายใหญ่มากแล้วครับ
สวัสดีครับเอา สวัสดีครับดีๆครับลุง
สวัสดีครับ
เพิ่งตื่น
ซอยพอครับนอนดึก
หิวข้าวไหมครับ
หิวครับ
มีเนื้อวัวนะ เนื้อแดดเดียวทอดลูก
ไปซอยเอาน้อง
ไปกินข้าว
ไปซอยเอาน้องแล้วไปซอยขายของครับอยู่
อยู่ห้องครัว เร็วๆพ่อทอดไปให้ละ
ร้าน
ตัวลาไปก่อนนะครับ
<laughs>
นั่นแหละค่ะ
ด้วยยกเรือผมเสียง
ครับ
ลูกชายใหญ่ครับ
ปิดประตูห้องด้วยนะลูก สายฟ้า ซอยเบิ่งหนองดีดีจ้ะ
อืม สองเลย ชิมทำ
อืม อยากเนาะ
สมอยาก เลอะไหม เอาเนี่ย เดี๋ยวค่อยซักบ่
ต้องใช่ค่ะ
เอาค่อยซัก โอ้ยแซ่บๆพี่น้อง
กินเลยเนี่ย
แซ่บหลาย
อุ้ยไข่รูด ไข่รูดด่วน
อืม
ไข่มันหลุดไหม อืม
แซ่บ
แซ่บ
ฝนสั่งบ่ตกนี่เนาะพี่น้องเนาะ สีซุ่มเย็นกันทั่ว หนานะ
เพชรตายเบาเลย หนักโอ้น้ำปลาร้า อืม เนื้อแพง ขึ้นหอดเขาสวยเลย
เมื่อคืนเดี๋ยวหัวแห้งพี่น้อง ไปขายของ แต่ก็ขายดีครับ ว่าเอาคือเบิดไว้เลย ขายดีข้างนอกนั่นปัญหาผม
กล้าหาม
เดี๋ยวบ้างนะ
ลูกค้าถามว่าเอ้าเบิดแล้วบ่เบิดไวแท้ ขายดีคักเนาะจ้ะ เบียร์เลยว่า อ๋อบ่ได้ขายดีใจอันเฮ็ดของมาหน่อยเดียว หมู่บ้านฝนตกห่ำย้านฝนเบียร์ว่า เขาหัวว่าซั่นลูกค้าหัวเราะเบียร์
ลูกค้าหัวเราะกันนะ
แบบเบียร์บ่ได้เฮ็ดของหลายจ้ะเฮ็ดแบบพอดีขายเบิดก็คือเมือเลยเพราะช่วงนี้เอาลูกน้อยไปขายนำจ้ะ
มีลูกหน่อยนะครับเด้อ ไปมาเสือท่านกับมาท่านเด้อ <laughs> บ่ว่าอยากลูกครับก็เลยเฮ็ดไปบ่หลายคือเก่า
ขายเบิดเบียร์ก็เมือจ้ะเบียร์บ่ได้แบบว่า บ่ได้เฮ็ดหลายคือเก่าจ้ะ ขายบ่ได้ค่านมเด็กน้อย
แซ่บ นะครับของ
มื้อวาน
ว่า
มื้อวานทันได้ขายของ ก็ได้อันนะซื้อนม
<laughs>
ยังบ่ได้ขายของอยู่ นมเบิดแล่นไปซื้อนม ยังว่าได้ค่านมเด็กน้อยจ้ะพี่น้องจ้า
คันบ่ไปขายติ เป็นบาทเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เงินบาทเก่าคันเบิดก็คือเบิดเด้ บ่พอกพูนเด้บ่คือบาทใหม่เด้ เฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดงานกินแต่บาทเก่า ส่ำกันกับอนาคต แม่นบ่ ก็อยู่หม้องเก่า
อะไรนะ
เฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดงานใช้แต่ว่าเงินบาทเก่า กับเฮ็ดงานได้ใช้เงินบาทใหม่เนี่ยส่ำกันกับอนาคต คันใช้เงินบาทเก่าอนาคตก็อยู่คือเก่าใช้เงินบาทใหม่อนาคตมันก็ก้าวขึ้นไป เห็น อนาคตใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเขามีเงินล่ะเป็นหยังคือไปเฮ็ดเด้พี่น้อง ย้อนบ่อยากใช้เงินบาทเก่านี่แหล้ว
เงินเก่าก็ไว้ใช้ยามฉุกเฉินจ้ะ
มีลูกมีเต้าเนาะ ลูกเต้าต้องใช้ เหลือพลตัวพอดีเหลือพลจินพอดีเลย
เอาเลย
เอาวันมา <laughs> มา งาชนนี่อ่ะ นี่มันแสบอ่ะ
จับผักจับหน่อย
แซ่บคักพี่น้อง <laughs> เนื้อปลาแซลมอนมันหายากพี่น้องอยู่นี่ ไม่ซื้อง่ายๆครับ อ่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้าพี่น้อง มักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม ให้ผมกับน้องเบียร์ให้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันตลอดเนาะครับเนาะ กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ม่วนว่าบ่ถูกต้องครับผม สำหรับมื้อนี้เอาความแซ่บฝากไว้พี่ฝากไว้น้องซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บกันใหม่ครับผมสองคนช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า